สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุเผยวันนี้อากาศจะหนาวเย็นลงอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศากทมอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนามตอนบนแล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันนี้ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม หกสิบสี่ ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นทำให้ฝุ่นละอองหมอกควันมีการสะสมลดลงพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงออกประกาศ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกาอย่างไรก็ตามดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ